ซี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  ซี ตัดเซซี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 ตัดเซซีตัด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 เซเซตัดเซซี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 ตัดเซซีตัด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 เซเซตัดเซซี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 ตัดเซซีตัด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 เซเซตัดเซซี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 ตัดเซซีตัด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 เซเซตัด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 
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวทำอะไร
ซีตัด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 ซีตัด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 ซีตัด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 เซเซ เซซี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  ซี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  ซี ซี ตัดเซซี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 ตัดเซซีตัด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 เซเซ ตัดเซซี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 ตัดเซซีตัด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 เซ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 ตัดเซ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 ตัดเซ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 ตัดเซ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 ตัดเซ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  ตัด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 
เพราะข้างในมันอันตราย โอเคเข้าเรื่องกันเถอะ
ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังอยู่แล้ว
มา มาให้หมดมา
แพนด้าข้างแพนด้าข้าง
อะไรเขาเรียกเขาเรียกเช็คพุ่มว่ะ
หรืออาจจะเป็นเพราะเครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไปไฟหน้าดับดอกยางกลับคลัตช์จมลมเข้าถังเหยียบเบรกวืดคอมน็อกแต่ไม่ดังพื้นน้ำขังเบาะเหม็นประเก็นพัง
พร้อมมาสาม สองหนึ่งฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม
ต้องได้สักคิวแล้วนะ เอ๊ะนั่นนั่นนะ เอาฝนหลวงของพ่อไปกิน
ฝนหลวงของพ่อ
ได้เวลาที่ข้าจะบอกฝันดีเจ้าแทนแล้วนะพ่อสาย
ต้องหูพันปี
ข้างข้างข้างแล้วข้าง
พี เจ วาย Gamer เสนอตอนวันหนึ่งควิกซี่ออกเฟลิวทูส่วนแบทแมนออกบูมสติ๊ก
มันคือระเบิด เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังเท่านั้นเองว่ะเพื่อน
ต้องได้สักคิวแล้วนะ
มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยไปได้แล้ว
เอ๊ะนั่นนั่น
ได้เวลาที่ข้าจะบอก
ต้องหูพันปี
เจ้าแทนแล้วนะพ่อสไนเปอร์
พร้อมมาสาม สองหนึ่ง flicker ย่ำกำหม่อม
โซ่ของฉันมันไม่แน่นเท่าไหร่มัดใจเธอได้ไหม
กูขอนะเออไปเลย
อย่าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหน ฝนหลวงของพ่อ
ขอนะเออไปเลย
ต้องได้สักคิวแล้วนะ
มันคือระเบิดเฮฟวี่ที่พวกคุณชอบกันนี่ไง หรืออาจจะเป็นเพราะเครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไปไฟหน้าดับดอกยางกลับคลัตช์จมลงเข้าถังเหยียบเบรกขึ้นคอมน็อกแต่ไม่ดังพื้นน้ำขังเบาะเหม็นประเก็นผัก
ได้เวลาที่ข้าจะบอกฝันดีเจ้าแทนแล้วนะพ่อสไนเปอร์
พร้อมมาสาม สองหนึ่ง flicker ย่ำกำหม่อม
โซ่ของฉันมันไม่แน่นเท่าไหร่มัดใจเธอได้ไหม
เออไปเลย
เอ๊ะนั่นนั่น
ข้างข้างข้างแล้วข้างแล้ว
อย่าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหน ฝนหลวงของพ่อ
กูขอนะ
แอดมีครับแอดมีขอลายเซ็นหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผมต้องได้สักคิวแล้วนะ
มันคือระเบิดเฮฟวี่ที่พวกคุณชอบกันนี่ไง หรืออาจจะเป็นเพราะเครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไปไฟหน้าดับดอกยางกลับคลัตช์จมลมเข้าถังเหยียบเบรกวืดคอมน็อกแต่ไม่ดังพื้น
อะไรเขาเรียกเขาเรียกเช็คพุ่มว่ะ
มามาให้หมดมา
แอดมีครับแอดมีขอลายเซ็นหน่อยครับ เอฟ ซี ครับผม
โซ่ของฉันมันไม่แน่นเท่าไหร่มัดใจเธอได้ไหม
กูขอนะเออไปเลย
พร้อมมาสาม สองหนึ่ง flicker ย่ำกำหม่อม
คือระเบิดเฮฟวี่ที่พวกคุณชอบกันนี่ไง
อย่าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหน ฝนหลวงของพ่อ
กูขอนะ
ต้องได้สักคิวแล้วนะ
ข้างข้าง
ต้องหูพันปี
ดีเจ้าแทนแล้วนะพ่อสไนเปอร์
คารวะอุซะไอพวกจันไรไร้ธรรมะก่อนที่กูจะไม่ประวิงชักปืนยิงตรงอันทะแบบจะจะโจโจ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
โดนกิจงายตั้งตี้ดักตบคา stream จึงต้องใช้พลังแห่งลิงวัดหนังไปเอาคืน
ต้องได้สักคิวแล้ว
ย่ำกำหม่อม
ต้องหูพันปี ครับพ่อสไนเปอร์
ข้างข้างข้างแล้วข้างแล้ว
ไม้ตายฝนหลวงของพ่อ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
มันคือระเบิดเฮฟ
ต้องหูพันปี
ย่ำกำหม่อม
ต้องได้สักคิวแล้วนะ
ข้าง
ไอ้เหี้ยไปได้แล้ว
ไม้ตายฝนหลวงของพ่อ
ข้ามี
ดีเจ้าแทนแล้วนะ
ต้องได้สักคิวแล้วนะ
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
มันคือระเบิดเฮฟวี่ที่พวกคุณชอบกันนี่ไง
เลิกได้เลิกนะคิวเลนแต่เข้ามาพูดว่า coming soon นะ
ข้างแล้วข้างแล้ว
เอ๊ะนั่นนั่นนั่น
ต้องหูพันปีฝันดีเจ้าแทนแล้วนะพ่อสไนเปอร์
สัตว์นึกว่าจะแน่